โอ้ดูเหมือนว่า Minecraft หนึ่งจุดศูนย์จุดห้า จะมาใหม่แล้วนะ เออจะจริงเหรอมันมาใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อวานน่ะ พอเห็นเห็นปุ๊บมันเห็นปุ๊บเพิ่งอัปเดตใหม่มาแล้วก็ไม่ได้เล่นอ่ะอ๋อเหรอ อืมใช่ใช่ใช่แล้วมันมีอะไรใหม่บ้างเหรอ ก็มี ก็มี trade กับ เอ็น พี ซี ได้แล้วก็มี เออไออะไรนะ Command Block อ่ะอ๋อเหรอ อืมดีมากพิกโอ้ใช่แล้ว อ๋อ เอ้ยพริกพริกพริกแล้วมัน พริกแล้วมันมีอะไรอีกหรือเปล่าอ่ะ ก็มีแค่นี้แหละ อ๋อแล้วชิค แล้ว นาย แล้วนายจะทำอะไรกับ Minecraft อย่างเงี้ย ก็ท่านจะรีวิวให้ท่านผู้ชมนะ อ๋อ แล้วแต่ต้องรอป๊อปให้เข้ามาเกมก่อนนะ ใช่ฉันจะรีวิวฉันไม่จะรีวิวก่อนฉันจะรีวิวฉันจะรีวิวฉันจะรีวิวมากฉันจะรีวิวนี่พวกแกหยุดไปได้แล้ว ไม่ต้องไปรีวิวรีวิวอะไรกันเลยเฮ้ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้มาอยู่กับป๊อปอีกแล้วในเกม Minecraft นะ ก็วันนี้ก็มาอยู่ใน อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะขออ่านกันหน่อยนะ วันนี้ผมก็จะมา มาพัฒนาบ้านกับอันนี้นะฮะ สร้างประตู ประตูนรกนะฮะโอเค ทำเพิ่มเติมประตูนรกอีกนะฮะ ก็อาชีพผมก็เป็น เป็นหนังสั้นๆไม่ใช่แหละ มันก็เป็นพากย์เสียงไอ้ไก่กับหมูนะฮะ ไอ้สองตัวนั้นท่านผู้ชมน่าจะรู้ เพราะผมพากย์ไปน่าจะรู้ว่า เป็นหมูกับไก่นะฮะ ก็ไก่ก็จะชื่อว่าชิคแล้วพริกแล้วก็หมูก็จะชื่อว่าพริกนะฮะใช่ไหมชิค เออใช่แล้ว ใช่ไหมพริก เออใช่แล้วใช่แล้ว นี่พวกแกทะเลาะอะไรกันอยู่เหรอก็ก็อยากจะรีวิวอ่ะไม่ต้องรีวิวอ่ะ ท่านจะรีวิว ผมไม่รีวิวหรอกโอเค ผมก็จะพาไปงั้นแหละนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะโอเค ก็ผมก็จะไม่ได้รีวิวอะไรหรอกก็ ผมว่าจะผมว่าจะหาไอ้เฮ้ย หาไอ้ เอ็น พี ซี แล้วผมก็จะ เทรดกับมันนะฮะ แต่แถวนี้น่าจะไม่มี เอ็น พี ซี ก็เลยต้องหาซอมบี้ เอ็น พี ซี นะฮะ แต่ ที่ที่จะทำให้ซอมบี้ เอ็น พี ซี ต้องไปนรกก่อนนะฮะ แต่ต้องใช้เวลาอีกนานเลยนะฮะก็ไว้ก่อนแล้วกันเรามาพัฒนาบ้านกันก่อนนะฮะ แล้วก็สร้างเพิ่มเติมนี่ฮะ โอเค ไปไปไป โอ้ดีป๊อปโอ้ดีชิค โอเคเดี๋ยวเราต้องไปหาหินก่อนฮะ หินมีตั้งห่าน งั้นเราไปสร้างไอ้นี่กัน ดีกว่า ไปสร้างประตูนรกเอ้ยประตู แรกเอ้ยประตูนรกก่อนแล้วกันฮะ แหลกปะเนี่ย โอเค โอ้ย แล้วก็เอา เอาถังมาก่อนฮะ เดี๋ยวเราไปตักลาวาจากน้ำก่อน ไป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 เราต้องมีงานทำนะ ก็ถ้าเกิดเบื่อก็ขออภัยกันด้วยนะที่ แต่ผมจะก็ขออภัยจริงๆ โอเค เดี๋ยวก่อน ฮึบ โอเคเราเราไปตักลาวากับน้ำมัน เออ แหลก เดี๋ยวผมจะตักน้ำก่อนนะฮะไป แล้วเราก็ไปตักลาวากันเถอะ แล้วเราก็ไปขุดหินบ้างดีกว่าเฮ้ยไปเอาที่ขุดหินกันดีกว่า นะฮะเดี๋ยวผมวางน้ำไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอาเดี๋ยวไปได้ตักลาวามา เยอะ สองอันนะฮะ เดี๋ยวไปขุดหินด้วย โอเค เอ้ยไม่เอาบัวเอาที่ขุด เอาไป ดีกว่า ก็ผมก็จะเสียงในแผบนิดนึงใช่ไหมฮะ เพราะว่าผมเพิ่งตื่นมานะฮะโอเค โอ้โห ก็เลยเสียงแหบนิดนึง ไป ไปเดี๋ยวเราไป หาลาวากันดีกว่าฮะ ผมน่าจะจำทางไม่ได้แล้วลาวามันอยู่ตรงไหน เพราะผมไม่ได้เล่นนานจนนะครับ อัปเดตหนึ่งจุดศูนย์จุดห้าเลย ฮะไปเดี๋ยวไปหากัน เอาดี โอ้ยแล้วก็ตืมลืมเอาดาบมาด้วยสิ แล้วก็มีโอ้โหของดีเยอะเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ซอมบี้โหดจริงๆเลย เอ้ยเอ้ย อย่าเข้ามานะ เข้ามาตีอ่ะ แกติดกับดักแล้วสินะ น่าจะมีดาบอันนึงก็ดีนะ นี่เป็นโหมด easy นะไม่ใช่ hard ทำไมมันมันอึดนะ เอ้ย เออ ผมก็ลืมเอาดาบไปด้วยสิ เอ้ยหนีก่อนหนีก่อน ให้พวกไปอยู่ในเขาเลย นี่มาทางนี้ เหมือนพวกแกจะชอบแดดใช่ไหมพวกนายจะชอบแดด โอ้เข้ามาเลยไอ้หนู นี่เนี่ยโอเค อืมอืม อืม โอเคตายแล้วฮะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน อืม อีกตัวนึงตายแล้วมั้งฮะโอเค ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ยังไม่เสร็จสิ้นหรอก แค่ฆ่าซอมบี้เอง เฮ้ยไม่มองตาไม่มองตา โอเค เกือบไปแล้วเก๊ โอ้ยซอมบี้อย่ามาเลย ยังไม่ได้ทำอะไรให้นายเลยนะ อ๋อ อืมมาละ เยอะให้มีขวานนะ โอเค เฮ้ยอย่ามอง ฉันจะไม่มองแกไอ้นั่นแมน จำได้แล้วทางนี้นี่นะ เออผมจำได้แล้วทางนี้ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ต้องลงไปอีกทางนึงโอเค เราจะไม่มองตาไอ้นั่นแมนนะฮะ เออ โอเค นี่เราอะ ถ้าเกิดมี skeleton ตอนนี้ผม ตายเลย งั้นผมตักสักสี่ลาวาก็พอแล้วนะ เอ้ยเอาสักสองอันก็พอละ เพราะผมวันนี้ผมจะพัฒนาบ้านเยอะกว่าตักลาวา นะแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะเราจะไม่ลงถ้ำอีกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวลงมาตายเปล่าๆเดี๋ยวค่อยมาทำ part อื่นนะเอ้ยเราทำ อี พี อื่นนะ โอ้ย ไม่ มันฆ่าผมไปแล้ว เฮ้ยเออ ของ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  เดี๋ยว เมื่อกี้ผมกำลังดูเวลาอยู่ตายเลยซอมบี้เอ้ย ของตกไปไหมเนี่ยซอมบี้ นี่คือความผิดของแก ก็คือแก อืม ก็ว่าทำไมมันแหลกๆซอมบี้มานี่เอง มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย โอเคฮะผมจำทางอยู่แล้ว เราต้องไปหาซอมบี้ที่อันนั้นเดิม ที่เดิมนั่นแหละ อ๋อแล้วเราก็มาผิดที่ เดี๋ยวถูกทางแล้วไง ซอมบี้นี่คือความผิดของนาย เอ๊ะกำลังโอ้นั่นไงเจอแล้วตัวการ ตัวการ ไอตัวการ อืม ปล่อยนายนี่เนี่ย ออกไปเลยลงลาวาไป ลงลาวาไปไปน่ะ ถ้าตอนนั้นผมตายตรงไหนนะ นั่นไงเจอแล้ว เฮ้ยพี่มีทั้งสองตัวเลยเหรอพี่ พี่ผมไม่เก็บก่อน เออ โอ้ยอือหือ จะตายไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้พี่ต้องสู้ป่ะเขามาเรียน คารูเต้คาราตังคาราเต้มา อือหือ ซอมบี้มันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ creeper ล่ะ อืม นี่แน่นี่แน่สองสองอืม จบ เดียวโอ้ยโซ่อืมอืม โอ้ยตายสักที โอ้ของเรา โอเค ไปแล้วไม่อยู่แล้ว อืม โอเค แต่ไงเราก็ไล่ของมาดีแล้วโชคดีนี่ แต่ก็ไม่โชคร้ายโชคร้ายที่ ผมว่าผมเปิดแสงให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆดีกว่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เห็นแสงชัดๆเมื่อกี้ก็ขออภัยกันด้วยนะฮะ เพราะผมไม่ดูแล้วไงเฮ้ย โอเคไป ไปกันนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อิตาลีเหมือนเดิมนะไม่ได้ไปไหนหรอก โอ้ยหลงทางแล้ว เราอยู่ทางนั้น โอเคไป เราขึ้นกันดีกว่าฮะ เออจะมืดแล้วเออเดี๋ยวก็เอ้ยลืมขุดดินเลย ไอ้ขุดหิน เดี๋ยวพอพัฒนา <coughs> โอ้ย <coughs> เดี๋ยวพอพัฒนาบ้านเอ้ยสังผิดเดี๋ยวพอพัฒนาบ้านแล้วเราก็ ก็ท่านผู้ชมจะได้ดูแบบสบายนะฮะ ดูแบบไม่ต้องผมดูแบบพัฒนาบ้านนะ ก็วันนี้ก็ทนดูพัฒนาบ้านไปก่อนนะฮะ ก็ขออภัยจริงๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอขุดหินแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ หมดละ ไม่ต้องขุดไหม เอ๊ะเหมือนได้ยินสไปเดอร์แมน ไม่ได้ยินแหละ น่ะได้ยินแล้วได้ยินแล้ว โอเค โอเคได้หินแล้วอือฮึ เดี๋ยวผมก็จะเงียบๆไปสักแป๊บหนึ่งนะ โอเคผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วเอ้ยเอออันหนึ่ง เอ้ยยังไง โอเคเต็มพอดีชุดหนึ่งเลย แต่ ที่กลัวก็คือมันจะมีซอมบี้บุกมาชัวร์ๆ สงสัยละสงสัยผมต้องปิดพัฒนาบ้านอีกเยอะเลย ที่จะให้ซอมบี้ไม่มา โอเคฮะ โอเคเรามาพัฒนาบ้านดีกว่า เดี๋ยวเราไปพัฒนาข้างนอกดีกว่า ดูก่อนที่ตรงไหนที่ monster มันเข้ามาได้ ตรงนี้ยังเข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้ โอเคตรงนี้ตรงนี้ผมจะทำประตูนะฮะโอ๊ย นี่ตรงนี้ฮะผมจะทำประตู นี่เดี๋ยวแต่ตอนนี้ผมยังไม่ว่างก็เลยยังไม่ได้ทำนะ โอเค เดี๋ยวเราเอาหินจากอันนี้ดีกว่า โอเค เสร็จเรียบร้อย แล้วก็อืม โอเคเสร็จแล้วฮะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะฮะ โอเค อีกข้างหนึ่ง เยอะฮึบ เฮ้ยฮึบเออ โอเค ไปแล้วมาขุดต่ออึบ โอเคฮะ ก็เราก็พัฒนาไปได้นิดหนึ่งนะ ต่อไปก็คือพัฒนาบ้าน ทำกดร้ายจริงๆเลย โอ้ โอเค ไป นะ อ่าหวัดดี หวัดดีอะไรนะ ชิกกับพริกแล้วก็เพื่อนชิกแล้วก็เพื่อนพริกเออนั่นแหละเออนั่นแหละโอ้โห เพื่อนนายเนี่ยมันเยอะจริงๆเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะสร้าง บ้านตรงนี้อีกนะฮะ เฮ้ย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  อ้าวแก friendly เหรอใช่แล้ว อืมแกหาเพื่อนอยู่เหรอ อืม เฮ้ยเฮ้ยยัง friendly เลยไอ้กี้ อะไรเนี่ยโอ้โห ฉันเคยยศแกไง นายมันโง่จริงๆเลย โอ้โห แก เฮ้ยโอเค โอเคฮะสู้เลย เดี๋ยวผมยังพัฒนาอยู่ โอเค ไม้ ไม้ เอาไม้ โอเคครับ โอเค เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ อยู่นี่ เมื่อกี้ได้ยินเสียง นั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว มาแกจะสู้กับฉันใช่ไหมใช่แล้ว อืมเอาไข่กับ เอาไข่ชิกไปก่อนแล้วกันอีโมย เฮ้ยมันสู้สองคนเลยเหรอ เอ้ยไม่รู้ใช่เลยนะว่าเป็นใคร แกตายแน่เพราะว่าแกจะโดนแบบเขา <laughs> เอ้ยยังไม่เช้าเลยนะลืม โอเคเดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วกันฮะ โอเคเก็บ นี่ฉันจะพัฒนาบ้านไม่นะไม่ให้ฉันพัฒนาบ้านหรือไง โถ่เอ้ย ก็ขออภัยกันด้วยนะเพราะว่า ผมเสียงแหบนิดนึงก็ขออภัยกันด้วยนะ โอเค <coughs> โอเค โอเค มาไม่ให้ช่วยไหม อืมดาบอยู่ไหนแบบ เอาดาบนี้ก็ได้ มาไม่ให้ช่วยไม่มี ย่อมีอะไรให้ช่วยก็บอกมา ตอนนี้นายไม่มีอะไรให้ช่วยเลยไม่ เสร็จสักที ชนะไปแล้วเอ๊ะ ไม่ creeper กลัวเสียง สงสัยเราต้องป้องกันบ้านอันดับหนึ่งแล้วเออ ไม่ creeper ทำไมไม่ทำอย่างนี้ บ้านเป็นรูเลย เมื่อกี้ทำไมเห็นซอมบี้ โธ่เอ้ยแต่มันก็ไม่ค่อยเป็นไรเลย นะ เก็บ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  เดี๋ยวดาบหายไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ๊ยนั่นไงดาบ เอ้ยนั่นไงศัตรูเรา เอ้ย นี่ เอ้ย อืมมีใครข้างหลังเปล่าไม่มี วันนี้ทำไมโหดร้ายจริงๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปเล่น Disney Infinity กันต่อ แต่ตอนนี้มาเล่น Minecraft วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นานๆฮะ สักสามสิบนาที สักสิสักยี่สิบนาทีก็พอแล้ว โอเค โอเคฮะ เสร็จแล้ว โอ้ย ต้องพัฒนาเยอะเลยอ่ะ เพราะว่ามันมากันเต็มเลย จนผมตายเลย โอเค อืม ต้องพัฒนาอีกด้วย โอ้ยดึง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  โอเค ดูมันว่าวันครับจะอัปเดตเยอะเลยนะเนี่ย อุ้ย โอเค โอเคฮะ ต้องอัปเดต ต้องพัฒนาตรงนั้นอีกด้วย ต้องป้องกันอีกด้วย เดี๋ยวผมจะทำบ้านตรงนั้นฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพัฒนาไปตรงนั้นก่อน ยาวๆก่อนแล้วก็ปิดนะฮะ เดี๋ยวค่อยขุดเอาทีหลัง โอเค ปิดตั้งแต่ตรงนี้เลย โอเค ปิดเลยลาก่อนเจ้าพวก monster นายเข้ามาไม่ได้แล้ว เฮ้ยไอ้ป๊อบมัน เอ้ยนายเห็นไหมเนาะ ไม่ ไม่เห็นมี monster เลย นายเห็นไหมเนาะมันกำลังปิดอยู่ไม่มันปิดไปแล้ว โอเคสำเร็จแล้วอู้หูเย้ โอเคฮะ แล้วก็ตรวจตรงนี้ได้ว่ามีคนมาหรือเปล่า โอเค วันนี้เราก็พัฒนาบ้านไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วผ่านมากี่นาทียี่สิบสองนาที สิบสาม ว่าไงชิกว่าไงพิกแล้วก็เพื่อนแกอีกด้วยใช่ไหมใช่แล้ว ใช่ไหมพิกใช่แล้ว โอเค นะแค่นี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาพัฒนาไม่ต้องพัฒนาบ้านแล้วเราพัฒนาแค่นี้แหละ เพราะพรุ่งนี้เราก็จะพัฒนาอันนี้ให้เต็มสมบูรณ์เลย นะแล้ว พรุ่งมัด ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่ อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะมา ทำให้เต็มเลยนะฮะแล้วก็ อี พี จาก อี พี หน้า อี พี อี พี อะไรนะ เอา อี พี หน้าก็จะมาทำนี้แล้ว อี พี หน้าจากอันนี้ก็ไปทำ ห้องแลบของผมนะฮะถ้าถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เข้าใจก็ขออภัยไปหน่อยนะ ห้องแลบผมจะสร้างไว้ตรงนี้เลย แล้วถ้าเกิดผมอยากสร้างอะไรผมก็ขุดขุดขุดไปแล้วก็วาง แต่มันเป็นรูโหว่มาเลยเนี่ย นะฮะ ก็ งั้นก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าเกิดใครชอบไอ้ผมให้ผมพากย์ตัวละคร แบบไอ้สัตว์พวกนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดก็บอกคอมเมนต์มาก็ได้นะฮะ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วย หรือว่ากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ก็ได้นะฮะ แล้วแต่ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย